ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เรียนวิชาอักขระขอมไทย นะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลักสูตรเปิดนะครับ เป็นหลักสูตรสองเดือนนะครับ เรียนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ เริ่มเรียนวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ผู้ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็สามารถเรียนได้นะครับ มีทั้งช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีทั้งเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวราชนดา แต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับ นะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อนะครับ แอดไลน์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอาจารย์ของผมเอง ซึ่งเป็นอาจารย์วิทูลบุญใจศรีเป็นอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ แล้วก็จะมีนะครับพี่ปูนะครับ แล้วก็มีน้องกิ่งนะครับ ก็ร่วมกันสอนนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับนะ ตามแอดไลน์นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกันย์จะมีดาวประจำตัว ก็คือนะครับดาวพระพุธนะฮะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะทราบว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพระพุธไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮง ถ้าพระพุธไปสัมพันธ์ไม่ดีท่านก็จะมีปัญหานะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีเมถุนนะฮะ เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับ กัมมะก็แปลว่าการงาน การกระทำวิถีชีวิต ความรับผิดชอบนะครับนะก็เกี่ยวกับวิถีชีวิตต่างๆนั่นเองนะครับนะตนุไปไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ก็อยู่ราศีเดียวเลยนะครับ ก็อยู่ในราศีพิจิกนะครับนะตนุนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศี นะครับพิจิกเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับ สหชะก็แปลว่า สังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันคนหมู่มากนะครับ การที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกและได้เกณฑ์พิเศษด้วยนะครับ ก็คือได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เรื่องอะไรเรื่อง connection เรื่องการติดต่อเรื่องการเข้าหานะครับนะก็จะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับการนำเสนอต่างๆนะครับ จะโดดเด่นมากนะครับ และดาวพระพุธ นะครับ ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้นะครับอยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยนะครับนะก็ถือว่าให้ผลดีนะนะครับ ไปจนถึงวันที่แปดเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมี ดาวพระศุกร์นะครับที่ได้คู่อาศีตีธาตุด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า โดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อต่างๆนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งก็กัมมะสหชะนะครับกัมมะนะครับก็แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตกัมมะไปอยู่ในเรือนสหชะนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่านะครับทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะครับมีความสบายใจเกี่ยวเรื่องของการทำงานนะครับได้รับการตอบรับสนับสนุนนะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเข้าหานะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสนิทสนมนะครับบางคนก็นะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะนัดเจอเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานๆนะครับนัดกินข้าวนัดอะไรกันประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะครับบางครั้งก็ พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยจะแวะเวียนเข้ามาหาบ่อยนะครับช่วงนี้ก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวถามว่ามาแล้วดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะครับด้วยอิทธิพลของดาวพระพุธเราได้ตำแหน่งดีเราเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นแหละนะครับก็คนนะครับตกงานนะครับก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับคนที่อยากจะสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้เกี่ยวเรื่องของการงานคาดหวังเกี่ยวเรื่องของการงานถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ยินดีด้วยนะครับนะดาวพระพุธนะครับสถิตอยู่ในราศีพิจิกนี่นะครับทั้ง นะครับเดือนเลยเสวยราชาฤกษ์นะก็จะมีการเดินถอยหลังนิดหน่อยนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับนะก็เลยส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของความล่าช้า นะครับนะไม่ชัดเจนอ่าเรื่องของเอกสารสัญญายังไงต้องให้รอบคอบนิดนึงนะครับแล้วก็จุดให้คุณเนี่ยจะมีในช่วงของวันที่ห้า นะครับไปจนถึงนะครับวันที่สิบสามเข้านวังปูเอกเนาะแล้วก็ นะเว้นสิบสี่วันหนึ่งแล้วก็ สิบห้าถึงสิบเก้า ก็เข้านวังปูเอกก็ถือว่าโอเคถึงแม้เดินถอยหลังแต่ก็อยู่ในอาณาเขตของนวังปูเอกที่แปลว่า คุ้มโทษคุ้มภัยนะครับก็แสดงว่าชาวราศีกันก็โดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของวาจาคำพูดเอกสารสัญญาอะไรต่างๆก็ถือว่าดีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับบางท่านที่มีดาวพระพุธเป็นกาลกินีเท่านั้นเองก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์อันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังความเสียหายนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับ วินาศเนี่ยแปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะครับกักขังจองจำนะวินาศนะครับไปอยู่ไหนก็อยู่ในราศีนะครับตุลก็คือในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้านะครับก็มีเกณฑ์นะครับของหายนะครับมีเกณฑ์เงิน นะครับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะเพราะคำวินาศแปลว่าเสียหายในเมื่อความเสียหายไปอยู่ในเรือนการเงินเราก็ต้องรู้ว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยนะครับมีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นตัวขยายอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆเลยก็ต้องมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับให้ดีนะครับว่าเงินเราไปไหน นะออกจากเรื่องอะไรอะไรจำเป็นไหมอะไรเงี้ยก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะคำว่าวินาศไปกัมมะก็เสียหายเรื่องการเงินก็มีเหมือนกันนะครับบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ามันจะหนักหรือมันจะเบาอยู่ที่ว่าดาวตั้งรับถ้าไม่มีดาวอะไรตั้งรับก็ถือว่าปกตินะฮะก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็ยังไงก็ต้องระมัดระวังครับเพราะคำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าเสียหายเสียหายเรื่องเงินนั่นเองนะให้ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ ตอนที่อยู่ในราศีตุลเนาะหนึ่งถึงหกเนี่ยก็เป็นเทวีฤกษ์นะครับก็จะเสียหายเพราะความ เอ่อเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะอันนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็ เจ็ดถึงสิบห้าเนี่ยเขาเพชฌฆาตเลิกเสียหายเรื่องการเงินเพราะว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดให้ระมัดระวังเนาะจุดที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยจะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเท่านั้นที่เขานวางพิษนะหลังจากนั้นวันที่สามถึงวันที่หกจะเข้านวางภูเอกเขาคุมโทษคุมภัยทำอะไรช่วงนั้นก็ถือว่านะครับถือว่าดีนะก็แต่ว่าดีแบบมาจะพบเสียมันก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับนะอ่ะนะครับหลังจากนั้นดาวเจริญวินาศก็จะไปสถิตนะครับอยู่ในราศีพิจิกเราเรียกว่าวินาศสหชาก็จะเสียหายเพราะเพื่อน เสียหายเพราะไว้ใจผิดเสียหายเพราะ ไว้ใจอะไรประมาณนี้นะครับหรือการสื่อสารผิดพลาดเลยทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะนะครับวินาศสหชะนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที นะครับก็ความเสียหายก็เพื่อนฝูงอะไรก็ นะครับอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพื่อนฝูงก็อย่าไว้ใจอะไรมากนะครับเขาอาจจะนำความลำบากอึดอัดใจมาให้นะครับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเนาะคำว่าวินาศสหชาตินี่ก็ยังหมายถึงเสียหายนะครับจากสังคมในลักษณะต่างๆนะครับบางทีเจอลูกหลงอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะบางทีเดินไปหนูไปไหนดูดีๆหันซ้ายหันขวานะครับบางทีมันจะโดนพวกลูกหลงต่างๆก็ให้ระมัดระวังในกรณีที่เรามีดาวไม่ดีตั้งรับมันถึงจะเป็นนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีดาวนะครับก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับนะอ่ะนะครับก็วินาศไปสหชะยังหมายถึงทัวร์ลงด้วยนะครับนะถ้าเกิดช่วงนี้เรามีปัญหากับใครหรืออะไรยังไงก็พยายามอย่า นะครับเขาเรียกว่าไปเติมเชื้อไฟนะก็อยู่ห่างๆอยู่นิ่งๆนะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทำปิดตาข้างเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็จะไม่มีปัญหาเพราะเวลาวินาศสหชะบางคนเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าเก็บสะสมนะครับบางทีก็ทะเลาะกับข้างบ้านตรงบ้านตรงข้ามอะไรเงี้ยที่มันตึงๆกันในช่วงนี้จะ หนักหน่อยนะครับบางทีเจอเรื่องแบบเล็กน้อยเช่น ใบไม้จากบ้านเราไปหล่นบ้านเขาอะไรเงี้ยเนี่ยมันเรื่องเล็กน้อยแล้วมันเก็บสะสมกันมานานไง นะครับแล้วก็สื่อสารกันไม่ค่อยดีด้วยพูดกันไม่ค่อยเข้าหูเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะวินาศสหชาติแล้วมันถึงตัวอย่างนี้ก็ระมัดระวังนิดนึง นะครับนะอ่ะ นะครับก็ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีพิจิกเนาะสิบหกถึงสิบเก้าเป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบถึงสามสิบเป็นฤกษ์ราชาก็ฤกษ์ราชาทำอะไรมันจะสะดวกสบายหน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาว พระอังคารกันนิดนึง นะครับดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่านะครับภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันเอาละมุมดีแล้วกันสหชะไปลาภะนะครับก็จะได้รับการชี้แนะนะครับโอกาสต่างๆจากคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับก็ส่งผลนะครับให้มีโอกาสต่างๆนะครับบางคนก็ถูกชักนำชักจูงนะครับไปทำให้มีรายได้ก็ดูดีๆนะว่าผิด กฎหมายหรือเปล่านะครับเป็นลักษณะของการหลอกลวงหรือเปล่าดูดีๆนะครับเพราะคำว่าสหชะลาภะก็เขาหวังดีแหละนะครับก็คือคนที่รักกันชอบกันเนี่ยมีความหวังดีให้ทีนี้เราก็ต้องดูว่า เออมันผิดกฎผิดระเบียบผิดอะไรไหมถ้ามันไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรเราก็ดำเนินไปนะครับเพราะเขาก็มีความหวังดีให้อันนี้ถือว่าดีเลยนะนะครับเวลาสหชะนะครับเวลาพระบางคนก็นะครับโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการประชาสัมพันธ์โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการตลาดต่างๆนะครับค้าขายไลฟ์สดออนไลน์อะไรประมาณนี้ถือว่าถือว่าดีนะครับนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ ถ้าเกิดบังเอิญคุณมีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีอันนี้ถือว่าถือว่าไม่ค่อยดีนะ เพราะคำว่ามรณะจะมาเลย มรณะลาภะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ ลาภะแปลว่าโอกาส รายได้สองรายได้สามนะครับผิดหวังจากการเก็งกำไรผิดหวังจากการทำรายได้สองรายได้สามผิดหวังจาก บางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้เรา คนอื่นมาเบียดเบียนนะมาแย่งผลงานนะครับมาแซงคิวมาตัดหน้ามาเลื่อยเก้าอี้ มันออกได้หลายอย่างเนาะถ้าเป็นกาลกินีอันนี้มันจะยุ่งนะแต่ว่ามันจะหนักไม่หนักก็ต้องอยู่ที่ว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นตัวขยายอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มาก นะครับจะค้าจะขายจะทำอะไรยังไงก็ได้รับการตอบรับที่ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นกาลกินีจรที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเสียหายจากคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับเบียดเบียนทำให้เสียลาภผลอะไรประมาณนี้นะก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ดาวพระอังคารก็นะครับเสวยราชาฤกษ์นะครับทั้งเดือนก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้เข้านวางพิษไม่ได้อะไรก็ถือว่าปกติไม่ได้เสียหายอะไรมากเวลาโดนก็โดนไม่หนักนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์บรรยากาศในบ้าน บรรยากาศในครอบครัวนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพ ปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์อันนี้ไม่ได้เสียนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับแปลว่ามีความเจริญก้าวหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่ง นะครับบรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวนะครับสนิทสนมนะครับกับญาติพี่น้องสนิทสนมกับคนที่บ้านนะครับอย่างบางคนเนี่ย ทำงานต่างจังหวัดพอเวลาเสาร์อาทิตย์ก็กลับไปหาที่บ้านนะครับนะก็เนี่ยแหละเป็นความสนิทสนมนะจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่กลับเลยนะด้วยความที่พันธุไปอยู่ในเรือนสุภาพเนี่ยจะมีความรักครอบครัว มีความรักองค์กรนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะนะครับเลื่อนยศเลื่อนเลื่อนตำแหน่งดูงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ามีแต่ความเจริญก้าวหน้านั่นแหละถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปสุภะจะได้คู่ดีคู่ไม่ดีก็มีเหตุให้ต้องเลิกลากันไป นะครับคนไหนที่ดีคนไหนที่ support คนไหนที่อยู่ด้วยแล้วสบายอกสบายใจช่วงนี้จะดีเป็นช่วงที่มีความสุขเป็นช่วงที่โรแมนติกนะในกรณีที่เรามีคู่ดีนะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีคู่ไม่ดีสร้างแต่ความทุกข์สร้างแต่ความกังวลใจสร้างแต่หนี้สินสร้างแต่เรื่องนู่นนี่นั่นปัญหาเข้ามาอิลุงตรงนาง โชคชะตาจะผลักดันให้คนนี้ออกไปจากชีวิตเรา ทำให้เราต้องอยู่คนเดียวทำให้เราเป็นโสดทำให้เราอะไรเงี้ยนะแต่อันเนี้ยถือว่าดีเหตุผลก็เพราะว่า ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไป สุภะปัตตนิคู่ครองสุภะแปลว่าดีงามถ้าคนที่อยู่ดีจะช่วยกันส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีนะครับก็จะมีเหตุให้ต้องเลิกลากันไปบางทีกลับมานั่งคิดอยู่กันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับก็เลิกลากันด้วยดีก็มีเยอะแยะนะครับนะแต่ถ้านะครับเราจะแก้เคล็ดก็คือต้องปรับตัวนะครับคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีก็ขอโอกาสนะครับแล้วก็ปรับเนื้อปรับตัวทำตัวให้ดีนะครับทำตัวให้ถูกจริตซึ่งกันและกันนะมันก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วอันนี้อยู่ก็ไม่ค่อยได้อันนี้ก็เห็นชาวราศีกันมาหลายท่านแล้วนะครับที่นะครับเลิกลาแต่มันลีลามจะต่างกันตอนที่อยู่ตรงนี้นะตรงเนี้ยมีแต่ร้องไห้ ตรงเนี้ยมีแต่โล่งใจโล่งใจเออเหมือนแบบ เหมือนเริ่มเริ่มเกิดใหม่เหมือนเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่นะมันจะไม่เหมือนกับตอนที่อยู่ราศีเมษตอนอยู่ราศีเมษเนี่ย นอนจมน้ำตาอยู่งั้นน่ะหาทางออกไม่ได้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ยินดีด้วยครับถือว่าดาวพฤหัสให้คุณนะดาวพฤหัสนะครับก็หนึ่งถึงนะครับสามสิบเสวยเทสาตีเหมือนเดิมเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับเลิกเข้าหานั่นเองนะครับแต่ก็ดาวยังคงเดินถอยหลังนะเลยส่งผลให้บางครั้งก็ หาความชัดเจนไม่ได้นะครับก็อย่าไปหัวเสียแค่นั้นเองก็ขอให้รู้ว่า ดวงดาวทำให้เป็นอย่างนี้นะครับบางทีคิดอะไรมันจะไวกว่าปกตินิดนึงนะครับก็พยายามคิดอะไรให้มันรอบคอบนะถ้าไม่รู้อะไรก็ปรึกษาผู้รู้นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะต่อไป เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าสิ่งดีงามทั้งปวงความชำนาญการพิเศษนะครับต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ นะครับความสำเร็จต่างๆอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนการเงินอันนี้ถือว่าดีนะกระดุมพระนะครับไปอยู่ไหนไปอยู่ในราศีพิจิกหนึ่งถึงแปดก่อน นะก็แสดงว่ากระดุมพระอยู่ในสหชาติก็หาเงินได้จากสังคมคนหมู่มากนะครับโดดเด่นเรื่องของ connection การติดต่อแล้วได้คู่อสีติธาตุด้วยอันนี้ก็ถือว่าดีนะ นะครับและดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะเรื่องเงินเรื่อง connection เรื่องการติดต่อเรื่องการ ทำอะไรที่เกี่ยวกับสังคมถือว่าดีและดาวศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ก็เป็นที่รักของทุกคนเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าดี นะครับอีกภพเดียวก็เหมือนกันนะครับคำว่าดาวเจ้าเรือนสุภาพเป็นสหชะนะครับเนี่ยได้รับการตอบรับได้รับการ ยินดีนะครับจากคนหมู่มากนะครับบางทีเป็นวิทยากรไปพูดไปขายของไปอะไรเงี้ยก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับคนคนเขาจะชอบด้วยอิทธิพลของได้คู่อสีติธาตุด้วยได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับแล้วได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะมันมันมันปังมันอะไรสุดสุดยอดน่ะเนื้อหอมฮอตนะครับเป็นผู้นำสังคมนะครับชักชวนไปทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเจริญก้าวหน้าได้หมดนะครับถือว่าดีนะไม่ได้เสียเนาะ เอาละนะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับนะหนึ่งถึงแปดเสวยสมโนฤกษ์นะครับระวัดระวังช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หกนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องเงินเรื่อง การช่วยเหลือคนเรื่อง คนยืมเงินยืมทองระมัดระวังหน่อยนะครับว่ามันเข้านวังพิษนะครับช่วงนี้จะอึดอัดนะครับแต่เจ็ดแปดดีเข้านวังปูเอกนะครับอ่ะหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็ยกย้ายราศีไปในราศีธนูนะครับนะเราเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของพันธุกระดุมพระก็แปลว่าเงินพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์บรรยากาศในบ้านบรรยากาศครอบครัวนะครับกระดุมพระสุภะถ้าเป็นที่บ้านก็มีความ สนิทสนมนะครับกับคนที่บ้านญาติพี่น้องนะครับแล้วก็สนิทสนมกับเพื่อนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานทำงานมีผลงานอ่าถ้าเป็นลักษณะของการค้าขายก็ค้าค้าขายของดีนะเจรจาง่ายนะครับหลักทรัพย์มีราคา นะครับจะให้ซื้อจะขายจะเช่าจะให้ซื้อขายเช่าจะแปรสภาพได้หมดไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ก็เหมือนเดิมนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เหมือนกันนะก็เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับเกี่ยวเรื่องของการศึกษาเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานโอ้ดีไปหมดทุกอย่างเลย <laughs> นะและอีกภพเรือนหนึ่งก็สุภะนะครับพันธุนะครับได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่ง นะครับได้รับการยอมรับจากสังคมคนหมู่มากนะครับมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือในสิ่งที่เราทำทุกอย่างนะครับบางคนก็นะครับมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่นะครับหรือบางทีเป็นช่วงที่เราเอ้ยอยากจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านหรือซื้อของใช้ในบ้านอ่าได้หมดนะครับไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าดีนะครับนะก็นะครับยินดีด้วยนะครับถือว่าดาวพระพุธ นะครับดาวพระศุกร์เดินดีสำหรับชาวราศีกันก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าปังปุริเยเปปุริยังแล้วด้วยความที่ดาวแลกบ้านกัน เราเรียกว่าอนุเกษตรสลับเรือนจะส่งผลให้ชาวราศีกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับนะโดดเด่นเรื่องของการเงินหน้าที่การงานความมั่นคงการงานอะไรดีไปหมดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเป็นราศีที่น่าอิจฉาจริงๆนะครับยินดีกับชาวราศีกันทุกทุกท่านเลยนะครับนะอ่ะ นะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีธนูเก้าถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีย้ายไปเนาะระมัดระวังหน่อยช่วงวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสี่เราจะเข้านวังพิษนะครับช่วงนั้นก็เรื่องเงินเรื่องทองระมัดระวังนะครับนะอาจจะมีความหงุดหงิดนะครับคนที่บ้านคนที่ทำงานนะของเสียของซ่อมนิดหน่อยนะครับแล้วก็เก้าถึงยี่สิบเสวยฤกษ์ดีนะครับอ่าทริโทฤกษ์ขอฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนฤกษ์เข้าหา นะครับแล้วก็ นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับไปจนถึง นะครับสามสิบเสวยมหัทโนเลิกเศรษฐีใหญ่นะครับเลิกผลประโยชน์เลิกอะไรประมาณนี้ถือว่าดีจุดให้คุณ นะครับสิบแปดถึงยี่สิบเข้านวังปูเอกนะครับปังปุริเยเลยช่วงนั้นทำอะไรยังไงก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมยินดีกับชาวราศีกันจริงๆนะครับคุณจะกลายเป็นนะครับอภิมหาเศรษฐีนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะยินดีด้วยนะครับอ่ะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ก็ดาวเสาร์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังคงเป็นปัญหาซ้ำซากนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับนะ เราจะเรียกว่าปุตตะ แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การริเริ่ม นะครับก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับปุตตะไปอยู่ในราศีกุมเราเรียกว่าปุตตะอยู่ในเรือนอลิอลิแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ นะก็ยังคงมีปัญหานะครับเรื่องลูกหลานบุตรหลานมีปัญหาเรื่องของการปกครองมีปัญหาเกี่ยวเรื่องทำงานไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้นะครับจะลงทุนจะเสี่ยงโชคอะไรยังไงก็ยังติดติดขัดขัดนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดคนไหนเป็นสาย อบายมุขก็อันนี้ก็จะยุ่งนิดนึงนะครับก็จะไม่ค่อยดีนะครับก็เอาจากการงานพอเรื่องเสี่ยงโชคก็ไม่ต้องไปเอา นะครับแต่ที่แน่ๆอย่าไปไว้ใจบุตรหลานมากนะครับทำอะไรก็ถ้าทำได้ด้วยตัวเองก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะปัญหามันจะจุกจิกอะเรื่องลูกน้องเรื่องอะไรมันจะจุกจิกเพราะว่า แต่ก็ดาวก็ถือว่าโอเคอะเข้าฤกษ์ดีแล้ววันที่สามดาวก็เริ่มเดินปกติแล้ว นะครับพอเดินปกติแล้วก็มันจะส่งผลให้ไม่ค่อยปวดหัวเกี่ยวเรื่องลูกน้องหรืออะไร นะครับเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก่อนหน้านั้นโดนหนักหลายๆอย่าง นะครับตอนนี้เริ่มดีแล้ว ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ก็เริ่มจะเดินปกติตั้งแต่วันที่สามนะครับเป็นต้นไปนะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าดีนะอ่ะนะครับต่อไปราหูนะฮะ พระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่าภพอรินะครับ อริแปลว่าอุปสรรคหนี้สินนะครับความอึดอัดใจความไม่สบายใจอริไปไหนอริไปอยู่ในราศีมีนอริไปอยู่ในเรือนปัตตนินะครับก็ยังคงมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่ค้า คู่ส่วนคู่สัญญานะครับก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ เอ่อเกี่ยวเรื่องของความรักเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราหลงมากเราก็เสียเยอะนะแต่ถ้าเกิดเราไม่หลงเราเราจะได้ถ้าเกิดว่าเขารักเรามากกว่าเราได้แต่ถ้าเกิดเรารักเขามากกว่าเราเสียนะก็พิจารณาให้ดีนะครับเพราะคำว่าอริไปอยู่ในเรือนของปัตตนิและที่สำคัญราหูเนี่ย นะครับเล็งลัคนามันจะส่งผลให้เราเองเนี่ยเหมือนมีอะไรมาบังตานะครับเป็นเงาเป็นอะไรเงี้ยนะครับอารมณ์คล้ายๆกับเส้นผมบุงภูเขานะครับจะไม่ค่อยรู้อะไรเลยจะส่งผลเนี่ยให้เราลุ่มหลงอะไรได้ง่ายนะครับแล้วถ้าเกิดยิ่งสัมพันธ์กับกาลกินีเนี่ยมันจะยิ่งแบบ แบบเขาเรียกขาดสติเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ชาวราศีกันก็มักที่จะเลือกคู่ได้ดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเดินดีเพียงแต่ว่าตัวนี้เข้ามานิดหน่อยทำให้เราแบบ มียังมีอารมณ์ในมีความรู้สึกที่ว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ด้วยราหูเนี่ยยังไงก็เป็นเบามัวเมาลุ่มหลงเนาะยังไงก็ต้องมีสติพอสมควรนะครับนะก็นะครับพระราหูก็สถิตนะครับฤกษ์ดีนะหนึ่งถึงสามสิบก็ยังคงเสวยราชาฤกษ์อยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีก็ไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ถามว่ามันเบาเบาไหมเบาเบากว่าเยอะนะครับเพราะว่าดาวไม่เกิดคาดแล้วนะครับไม่ เหมือนกับเดือนก่อนๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะดีเริ่มที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าเข้ารูปเข้ารอยนะครับเริ่มจะดีขึ้นนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปก็พระเกศเนาะพระเกศก็อยู่ในราศีนะครับพิจิกนะครับนะทั้งเดือนเลยอยู่ในภพสหชาก็จะโดดเด่นนะครับนะเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อการมูต่างๆนะครับตามสถานที่ต่างๆนะพระ ก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่เป็นที่คนเขานิยมอ่ะนะครับของในชุมชนอะไรประมาณนี้ก็จะเสริมเกี่ยวเรื่องของโชคลาภนะครับเรื่องเงินนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยจะมูเนี่ยจะได้เรื่องของโชคลาภเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า ดาวพระเกศจะตามอังคารไปแล้วก็เท่ากับพระเกศอยู่ในเรือนลาภผลเนี่ยจะส่งผลนะครับให้เราเองมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระคาถาเกี่ยวเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปังเลยเดี๋ยวจะได้เงินเยอะเลยนะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็นะครับแล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างหรือจะเป็น Super Thanks อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ